สวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาพบกับรถ 2 คันนี้กันดีกว่านะฮะ คันหนึงเป็น Yamaha XSR ปี 64 นะครับผมราคาดีแน่นอนใครที่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะฮะส่วนอีกคันหนึงนะครับผมเป็น Honda Monkey นะตัวนี้ 5 เกียร์เรียบร้อยนะครับผมเป็นตัวใหม่แล้วนะครับและเป็น Limited Edition Bobby Edition ด้วยนะน่ารักมากๆน่าสะสมมากๆและบอกเลยว่า 2 คันนี้ราคาไม่แพงแน่นอน ราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับผมเราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราให้ราคาสูงที่สุดนะครับรับรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมให้ราคาสูงปรี๊ดรับรถถึงหน้าบ้านโอนเงินสดตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับผมครับไปชม2คันนี้กันเลยดีกว่า Ready go สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาพบกับ Yamaha XSR นะครับผมคันนี้นะฮะเสียงชัดไหมครับผมอุปกรณ์เราใหม่อีกแล้วนะครับผมเพื่อให้ภาพเนี่ยคมชัดนะครับผมแล้วก็สวยมองรายละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้นะฮะ XSR ใครที่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้จะเป็นสาย budget ของคันที่แล้วเลยนะครับผมสวยมากๆคุณผู้ชมเป็นสีดำด้านด้วยนะฮะดำดุมากๆนะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นปี 64 ครับคุณผู้ชมปีก็ยังสดยังใหม่อยู่นะครับผมนี่ detail รวมเนี่ยนะฮะประมาณ 8-90% นะครับผมสภาพสวยใหม่มากๆครับนี่มีการ์ดหม้อน้ำให้ด้วยนะฮะมี crash bar มาให้ด้วยนะครับมีที่แขวนแกงมาให้ด้วยคุณผู้ชมใส่เข้าไปเพิ่มให้นะฮะและที่สำคัญเลยคุณผู้ชมกำลังเห็นนี่อยู่ครับ ขาตั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับขาตั้งคู่เนี่ยมันดียังไงรู้ไหมฮะ เวลาคุณผู้ชมไปต่างจังหวัดนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเดือดร้อนว่าหา spool มายกมานู่นมานี่มานั่นเลยนะครับเพราะว่าตัวขาตั้งคู่เนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถ service รถได้แบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับล้อลอยเลยนะครับผมXSR ปี 64 นะครับผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานไหมก็มีบ้างเล็กน้อยเนี่ยนะฮะพวกนี้นะครับมีบ้างประปรายนะครับนี่ฮะนี่ฮะ มันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับมีตัวกันลื่นนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกุญแจแท้2ดอก book service มีครบด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าศูนย์นะเขาดูแลเองหมดเลยนะฮะวิ่งมาที่ 14,944 คุณผู้ชมนี่ฮะ 14,944 นะครับแผงคอมาดูกันนี่เลขเครื่องเลขคอสวยงามนะครับนี่ครับ สวยมากๆนะครับนี่ริ้วรอยตรงบังโคลนหน้าไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพสวยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะครับมาจับถ้อยเสียให้ดูปุ๊บนี่ฮะ จับถ้อยเสียให้ดูปุ๊บ มาสตาร์ทกันดีกว่า ปั๊บ นี่ฮะทีเดียวติดเลยนะครับไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะมานี่เดี๋ยวดูให้ดูรอบนะครับผม นี่ควันขาวนะครับ นี่ควันขาวไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสภาพดีมากๆคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็มาดูระบบไฟกันดีกว่า นี่ครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับแล้วก็ไฟ trigger นะใช้งานได้กดงี้ปุ๊บเห็นไหมฮะกดตึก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  นี่ นะครับผมแล้วก็นี่ครับระบบไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวขวานะครับ มาดูด้านหลังบ้าง เลี้ยวซ้าย นี่ไฟท้าย ไฟเบรก แล้วก็เลี้ยวขวา ติดครบหมดนะครับคุณผู้ชมทุกระบบนะฮะเครื่องดีเครื่องใสนะครับตัวนี้นะครับข้อความดีความงามของมันนะฮะมันมีอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมดับเครื่องให้ดูนะครับด้วย Speed of Run ปั๊บเรียบร้อยนะฮะ นี่นะโอเคนะครับผมความดีงามมันเป็นอย่างนี้ครับมาเล่าให้ฟังกันนะฮะตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับเครื่อง 155 cc มีวาล์วแปรผัน VVA นั่นเองนะครับวาล์วแปรผัน VVA เนี่ยมันดียังไงรู้ไหมฮะคือเวลารอบกำลังแรงบิดเนี่ยของรถ 150 cc ด้วยกันนะครับผมถ้าคุณมี VVA หรือวาล์วแปรผันเนี่ยมันจะทำให้ แรงบิดตอนกลางกับตอนปลายเนี่ยมาชัดมาดีมากยิ่งขึ้นหมายความว่าเวลาคุณเร่งแซงนะครับมันจะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองปลอดภัยกับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นหัวฉีดด้วยรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลนะครับผมรองรับน้ำมันได้เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็อันนี้จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับระบบไฟหน้าเนี่ยเขาเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟ cut off ความสว่างอะไรพวกนี้เขาชัดแจ้งแจ่มแจ้งเรียกว่ามองถนนได้ชัดเจนนะครับแต่อีกความดีงามหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบนะฮะไฟเลี้ยวนะครับผมจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานั่นหมายความว่าคุณไปออกทริปต่างจังหวัดเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องกังวลใจนะฮะเรียกว่าสวิตช์ง่ายว่างั้นเถอะแต่เอาทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ XSR เนี่ยมันก็เป็นรถขี่ในเมืองขี่แบบแนวคาเฟ่คลาสสิกอะไรพวกนี้นะครับไปจิบกาแฟหล่อๆเท่ๆนะครับผมนะมันก็คล้ายๆกับพวก Monkey พวกอะไรพวกนี้แต่ว่ามันสามารถซ้อน2ได้ดีกว่านะครับมันมีที่สำหรับซ้อน2เลยนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมคนชอบ Monkey ก็คือจะเป็นสไตล์ของเขาเพราะมันมีตำนานมานะครับผมมันมีเรื่อง เรียกว่ามีเรื่องราวที่พูดคุยกันมาเป็น story ของตัว Monkey เองนะครับผมตั้งแต่เป็น Monkey 50cc รถป๊อปนะครับผมความคลาสสิกความอะไรพวกนี้ต้องบอกว่า Monkey เขาก็เด็ดเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า Monkey จะเป็นไงกันบ้างแต่เรามาคุยกันเรื่องคันนี้กันก่อนนะครับผมตัวนี้นะทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมเปิดราคาเท่าไหร่ดีนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 56,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ 56,900 บาทรถสภาพ 80% up นะครับถามว่ามีริ้วรอยไหมอย่างที่ชี้ไปนะครับมีขีดข่วนตามการใช้งานหรือหินดีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะหรือว่ามีขีดข่วนตามการใช้งานรองเท้าไปโดนอะไรพวกนี้นะครับเป็นธรรมดาแต่ล้มชนหนักนั้นไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ราคา 56,900 เนี่ยรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรเราก็ส่งให้ได้ทั้งหมดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับพวกนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะต่างจังหวัดไกลๆเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายค่าจัดส่งเนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่500 บาทเองครับคุณผู้ชมครับถูกไหมนะฮะแค่500 บาทเองครับคุณผู้ชมถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับการันตีเลยอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผม นะอันนี้บริการแรกบริการที่2นะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่นะครับผม เรียกว่าตรวจเช็คสวิตให้สบายใจหายห่วงใครที่ซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจนะครับผมนะอันนี้คือตรวจเช็ค 20 จุดแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีแล้วด้วยนะคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมทุกๆ 4,000 โลเข้าไปถ่ายใหม่นะฮะส่วนบริการที่3นะครับผมเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยครับจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับโคตรคุ้มนะ 56,900 ถูกกว่าคันที่แล้วเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะฮะคุ้มค่ามากๆแล้ววิ่งมาแค่ 14,000 เท่านั้นกุญแจแท้2ดอก book service มีครบภาษีต่อปี 67 มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะใช้ยาวๆกันไปได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้3ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม 064-6363-635 064-6363-635 เบอร์นี้จองก่อนได้เลยได้ก่อนเลยนะครับผมเช้าอดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ XSR ตอนนี้มีแค่คันเดียวคันนี้เลยนะครับผมส่วน ตรงกลางนะครับผมจะเป็น ID Line ผมนะ @w635 ใครอยากขายรถได้ราคาสูงที่สุด แอดมาได้เลยครับ @w635 มี at sign นำหน้าด้วยนะแล้วก็ด้านขวาล่างนะครับ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลย Wolfper Bike ครับผมคุณผู้ชมเข้าไปติดตามกันไว้ได้เลยนะครับตอนนี้คุณยังไม่หารถไม่เป็นไรสักวันหนึ่งคุณอยากจะหารถขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ยุ่งยากผมบริการคุณถึงหัวกระไดบ้านแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดู Monkey กันต่อครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนี่นะฮะ Honda Monkey นะครับปี 2022 เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 4,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปุ๊บ นี่นะครับ วิ่งมาแค่ 4,000 โลเท่านั้นนะครับผมมีกุญแจแท้ 2 ดอกนะครับมีกุญแจรีโมทกันขโมยให้ด้วยนะฮะแบบเหมือน PCX ตัวเก่านะฮะตัวนี้เป็น Limited Edition Bobby Edition นะครับหรือเจ้าลิงเหลืองนั่นเองนะครับน่ารักมากๆและหายากแล้วตอนนี้สภาพรถโดยรวมสวยมากๆปี 2022 ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะแบ่งเป็น 2 ตัวนะครับผมตัวที่เป็นสวิงอาร์มเหลืองเนี่ยจะเป็นตัว 4 เกียร์บล็อกเครื่องเก่าแต่ตัวนี้จะเป็น 5 เกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นบล็อกเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วอยู่ยาวๆกันเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะเห็นไหมฮะบล็อกเครื่องเนี่ยเป็นตัว 5 เกียร์เรียบร้อยแล้วยางนะครับหน้าหลังยังใหม่สวยๆสดๆนะครับผมสภาพรถเรียกว่าใช้งานน้อยๆนะฮะวิ่งแค่ 4,000 โลเองคุณผู้ชมครับเนี่ยโช้คเชิร์กใสหมดเลยนะครับผมสวยมากเดิมมากนะครับควรค่าแก่การเก็บรักษานะครับตัวนี้สวยจริงไม่ล้มไม่ชนนะครับผมไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับสภาพรถโดยรวมเนี่ยผมให้ 90-95% ขึ้นเลยนะคุณผู้ชมให้คะแนนสูงมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจับตัวถ้อยเสียปั๊บนี่ครับ มา เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกัน นี่ครับปุ๊บ ก็ รอไฟ engine ดับปั๊บสตาร์ท นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะนี่ระบบไฟสูงต่ำติดหมดนะครับซ้ายขวานะครับติดหมดนี่ด้านซ้ายปุ๊บ ขวานี่ฮะ นี่ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ไฟเบรกนะครับมีครบหมดนะครับผมมาดูควันขาวกันมีไหม นี่เครื่องดีไม่มีควันขาวนะครับผมนุ่มๆเลยดูแผงคอครับนี่ฮะ สวยงามไหมครับนี่ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน สวยงามนะครับผม โอเคนะครับผม เรียกว่า รถคันนี้สวยมากๆนะครับผมราคาดีสุดๆไปเลยด้วยเช่นกันนะฮะเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องราคากันนะครับผมนะขออนุญาตดับเครื่องนิดหนึ่งด้วย Speed of Run ตัวนี้หลักๆไม่มีอะไร Simple is the best เลยคืออะไรนะฮะคือหมายความว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากแต่มันอยู่ได้นานแน่นอนนะครับด้วยความที่มันเป็นหัวฉีดทรงสไตล์คลาสสิกกันขโมยแล้วก็มีให้กุญแจนะครับผมเป็นกุญแจรุ่นใหม่แบบหนาๆแบบนี้แล้วแข็งแรงทนทานนะครับผมมีสวิตช์ off run ให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟก็มีมาให้ครบถ้วนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำนะฮะโช้คหน้าเป็นระบบ upside down นะครับหรือแบบหัวกลับนั่นเองนะฮะตัวนี้จะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นยางที่ให้มาเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นยางที่แบบว่ากึ่งทางเรียบกึ่งทางฝุ่นด้วยคุณผู้ชมจะออกทริปเนี่ยก็สบายใจหายห่วงได้นะครับผมกันโซ่กันน้ำกันดีดมีมาให้ครบพร้อมโช้คหลังรับน้ำหนักได้ดีนะครับมี2ตัวนะปลอกแฮนด์พรีเมียมมากๆนะครับความรู้สึกเหมือนหนังแท้เลยนะครับผมนี่นะฮะปลอกแฮนด์ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับปั๊มเบรกด้านบนด้านหน้าก็ให้ดิสเบรกมานะครับผมเป็นของ Nissin นะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นดิสเบรกนะฮะนี่ของ Nissin นะครับผมนะขับขี่นุ่มนวลคันนี้ใหม่จริงประมาณ 95% ได้นะครับมาคุยเรื่องราคากันตัวปี 2022 และไม่ใช่ลายธรรมดาด้วยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าผมขายถูกมากๆตัวนี้ปกตินะ 80,000 กว่าได้ไม่ยากเลยแต่ผมขออนุญาตขายแค่เพียง 76,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมใครสายสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม 76,900 บาทเนี่ยรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดด้วยนะครับผมเหนือใต้ออกตกอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชอย่างชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม500 บาทนี่ส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับผมส่วนต่างจังหวัดนะฮะภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกนี้นะฮะอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วอันนี้เรื่องการจัดส่งเรื่องเดียวนะครับเรื่องที่2นะครับผมเรื่องตรวจเช็ค20 จุดนะครับผมใครที่ซื้อรถไม่เป็นนะฮะอยากได้รถดีๆสักคันนึงแต่ว่ากลัวโดนย้อมแมวไม่อยากขี่ไปซ่อมไปนะครับสบายใจหายห่วงซื้อ Wolfper Bike ได้เลยเพราะเราตรวจเช็คสกรีน20 จุดให้ครับระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อ่อนเราเปลี่ยนให้ใหม่หลอดไฟขาดเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะไม่มีการมานั่งซ่อมอะไรพวกนี้กันนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ตรวจเช็ค20 จุดให้ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยส่วน บริการที่3นะยิ่งโหเรียกว่ายิ่งตอกตะปูย้ำเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีก1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยครับคุณผู้ชมจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมได้รถที่ดีมีคุณภาพราคาที่เหมาะสมคุ้มค่าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับผม ใครที่จะซื้อคันนี้ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ 3 ช่องทาง เบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะ 064-6363635 064-6363635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับมีคันเดียวตอนนี้นะครับผมนะแล้วก็ ID Line ผม @w635 ใครอยากจะขายรถได้ราคาสูงที่สุด อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงที่สุดสูงปรี๊ดและที่สำคัญเลยโอนเงินสดหน้างานเดี๋ยวนั้นตรงนั้นรับเงินสดตรงนั้นหรือโอนตรงนั้นเลยนะครับมีบริการทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปถึงที่และบริการให้ถึงท่านนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ XSR ราคาดีๆนะครับกับ Honda Monkey ราคาประหยัดครับคุณผู้ชมครับและสวยมากด้วยครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ